การเดินทางของเอลฟ์ตอนสุดท้าย ได้ยินมาว่าเธอคือเอลฟ์ที่ประทานพรให้สมหวังได้ใช่ไหมะ ใช่แล้วล่ะ งั้น ถ้าฉันอยากได้ ความไม่สิ้นสุด เธอจะให้ฉันได้ปะ อือฮึ
Five minutes later.
ห้านาทีต่อมา นี่เป็นของขวัญเล็กน้อย รับไปสิ คาทา รับไปสิ รับไป รับไป โกหก เธอมันไม่ใช่เอลฟ์ ฉันไม่ได้เป็นเอลฟ์เพราะใช้เวทมนต์ได้หรอกนะ ฉันเป็นเอลฟ์เพราะฉันอยากช่วยคนต่างหากล่ะ <laughs> เมื่อเธอช่วยเหลือใคร พวกเขาก็จะจำเธอได้ และส่งต่อความดีของเธอ ความดีของเธอก็จะคงอยู่ไปตลอด นั่นแหละ คือสิ่งที่ฉันเรียกว่า ไม่สิ้นสุด จะ จริงเหรอ งั้นฉันจะลองทำตัวดีบ้าง ดูเหมือนว่าในป่าจะมีเอลฟ์ใจดีมากกว่าคนเดียวแล้วสินะ <laughs>